การ transpose ของเมทริกซ์ การ transpose คือการเอาไปแปลงรูปนะคะนิดหน่อยนะคะการ transpose เป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายเลยนะคะเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่นักเรียนทำคะแนนได้เยอะเลยนะคะเอามาดูนะคะสมมุติว่าเรามีเมทริกซ์ A แล้วเราต้องการเอามา transpose นะคะการเขียนก็คือเขียน A แล้วก็ยกกำลังตัว t เล็กอย่างเงี้ยนะคะเราอ่านว่า A transpose วิธีการทำทำง่ายๆเลยค่ะโดยการนำเอาแถวมาแปลงเป็นหลักทีละหนึ่งแถวโดยเริ่มจากแถวแรกก่อนนะคะแล้วทำไปเรื่อยๆทีละแถวจนหมด ข้อควรระวังหลายๆคนทำผิดนิดเดียวนะคะมีทริคนิดเดียวก็คือให้ทำทีละแถวห้ามทำทั้งชุดเพราะว่าผลที่ได้มันจะไม่เหมือนกันนะคะเอามาดูตัวอย่างสมมติครูมีเมทริกซ์ A ครูอยากได้ A transpose นะคะย้ำนะคะครูเอามาเอาแถวจากโจทย์มาทำเป็นหลักนะคะทำทีละแถว สังเกตมิติที่ได้จะสลับกันสมมุติว่าโจทย์มีมิติสองคูณสามเวลาเราทำเสร็จเราจะได้สามคูณสองค่ะวิธีการทำคือหนึ่ง เอาแถวแรกนะคะของโจทย์ในที่นี้คือสีแดงเห็นไหมคะเราเอาแถวจากโจทย์ไปแปลงเป็นหลัก นะคะแถวแรกมาเป็นหลักแรกต่อไปแถวสองคือสีเขียวสังเกตตรงสีเขียวนะคะแถวสองเราก็มาทำเป็นหลักที่สองถ้าเรามีแถวต่อไปเราก็มาทำเรื่อยๆนะคะเราจะเรียกการทำแบบนี้ว่าการทำ transpose นั่นเองนะคะ